วันที่ 31 กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันประกันชีวิตแห่งชาติ ด้วยความร่วมมือของสมาคมประกันชีวิตไทย สำนักงานคณะกรรมการกำกับ และส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัย และสมาคมตัวแทนประกันชีวิต และที่ปรึกษาการเงิน ในทุกๆปี เราจึงทำกิจกรรมสาธารณกุศล โดยการรวมพลังคนประกันชีวิต ร่วมบริจาคโลหิตให้สภากาชาดไทย ซึ่งสถิติการบริจาคโลหิตจากการร่วมใจของคนประกันชีวิตเพิ่มสูงขึ้นทุกๆปี ร่วมให้โลหิตต่อชีวิตเพื่อนมนุษย์ รวมพลังคนประกันชีวิต ร่วมบริจาคโลหิตเนื่องในวันประกันชีวิตแห่งชาติ วันที่ 12 กรกฎาคม 2559 เวลา 7:30 น.ถึง 15:30 น.ณ ศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติ สภากาชาดไทย แสดงพลังแห่งความดีในวันประกันชีวิตแห่งชาติ ครั้งที่ 17 ประกันชีวิต ประกันอนาคต